สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม เอ่อพระรูปหล่อเบตงนะครับเอ่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพศสองห้าสี่สองนะครับรุ่นย้อนยุคนะครับผม องค์นี้นี่ก็เอ่อเพิ่งไปเลี่ยมทองมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูกล่องก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เพิ่งไปเลี่ยมทองมา ก็บินชัดเจนนะครับผม คราวนี้นะครับมาดูตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้คือกล่องของเขานะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อทวดย้อนยุควัดช้างให้สิบหกตุลาคมพศสองห้าสี่สอง นี่นะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นย้อนยุคเลขใต้ฐานเนื้อทองคำนะครับหนัก เจ็ดจุดหก กรัมนะครับผมพระเปล่าๆเนี่ยก็จะประมาณเจ็ดกรัมนะครับผม เจ็ดอันนี้เขาจะเขียนที่กล่องไว้ เจ็ดจุดหก กรัมนะครับ แล้วก็นี่เจ้าของเก่านะครับผมมีซองไว้ด้วยนะครับผม เจ็ดจุดหก กรัม องค์นี้เนี่ยหมายเลขสิบสามนะครับ Lucky Number นะครับผม นี่มีพิมพ์ไว้อย่างนี้ด้วยนะครับหมายเลขสิบสาม ฝั่งนี้ก็ เจ็ดจุดหก กรัมหมายเลขสิบสาม ฝั่งนี้นี่ ยับเลยนะครับผม เขียนทุกอย่างเลขใต้ฐานพิมพ์เล็กนะครับ เจ็ดจุดหก ไทย เจ็ดจุดหก อาราบิกหมายเลขสิบสาม สิบสาม เจ็ดจุดหก กรัมนะครับ นี่ก็กล่องเดิมของเขานะครับเรียบร้อยนะครับผมมีกล่องเดิมเรียบร้อยเลขใต้ฐาน พระรุ่นนี้เนี่ย นานๆเลยนะครับจะมีมาให้เช่าสักหนึ่งองค์นะครับผมเป็นเนื้อทองคำแท้นะครับ ทองคำบริสุทธิ์นะครับผม หนักเจ็ดกรัมนิดๆนะครับแล้วก็เอ่อองค์นี้มีคุณน้าผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ก็ได้เช่าไปนะครับผมแล้วก็ฝากเลี่ยมทองนะครับ แล้วก็คุณน้าผู้หญิงนะครับอนุญาตนะครับให้ผมทำคลิปลง โชว์ได้นะครับ เลี่ยมมาสวยนะครับผมเลี่ยมทองยกซุ้ม เป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างดีนะครับผม ฝากผมเลี่ยมนี่มั่นใจได้นะครับไม่มีนอกมีในอย่างแน่นอนนะครับผม จะได้ของดีไปนะครับ ห่วงหนาๆนะครับแฝนเนี่ยสวยเลยนะครับองค์นี้ เล็กๆน่ารักนะครับ เหมือนงานจิวเวลรี่เลยนะครับผม นี่เป็นงานแกะมือนะครับทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิ๊งปิ๊งนะครับ ปิ๊งมากนะครับองค์นี้ปิ๊ง เลขใต้ฐานหมายเลขสิบสามรุ่นนี้เขาจะอุดผงเก้าเจ็ดที่ใต้ฐานด้วยนะครับ แล้วก็ตอกหมายเลขตอกโค้ดด้านใต้ผมก็ได้ทำคลิป เอ่อเปล่าๆพระตัวเปล่าเนี่ยลงไปให้ดูแล้วนะครับผมสำหรับองค์นี้ ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็ <coughs> นี่นะครับ ที่ไปเลี่ยมมา น้ำหนักรวมนะครับ ห้าจุดสามห้า กรัมค่าทอง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่าแรง หนึ่งพันสองร้อย รวมแล้วนะครับรวมแล้ว รวมแล้วเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ก็เป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างดีนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับก็รับขับรถไปรับตอนหัวค่ำนะครับผม เขาเสร็จตอนบ่ายนะครับผมเลิกงานก็ห้าโมงกว่านะครับ สวยๆนะครับผมองค์นี้ ปิ๊งๆนะครับ เจ็ดกรัมนะครับทองบาทหนึ่งเนี่ยก็ สิบห้าจุดสอง นะครับ เจ็ดจุดหก กรัมก็ครึ่งบาทพอดีนะครับผม นี่นะครับองค์นี้เดี๋ยวก็เตรียมส่งมอบนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้นำพระไปเลี่ยมเงินมาเพิ่มด้วยนะครับ ขออนุญาตต่อเลยนะครับต่อจากองค์ทองคำนี้นะครับ ก็มีนะครับที่เอาไปเลี่ยมเพิ่มมาได้พระมาใหม่นะครับองค์นี้ก็ยังไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับผม รุ่นเดียวกับเลขใต้ฐานนี้เลยนะครับผมแต่ว่าเป็นคนละพิมพ์กัน อันนี้จะเป็นเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่ A นะครับสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับผมองค์นี้ไปเลี่ยมเงินมาสวยปิ๊งนะครับ งานแบบเดียวกับงานทองนะครับผม ช่างคนเดียวกันเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่ A นี่สวยมากนะครับองค์นี้ ด้านหลัง ถ้าเตารีดเนี่ยเขาจะอุดผงเก้าเจ็ดด้านหลังนะครับองค์นี้เลขสวยนะครับผม แปดแปดสี่ เลขแปดแปดสี่นะครับ เนื้อเงิน พิมพ์พระเนี่ยจะถอดพิมพ์จากปีศูนย์ห้านะครับเอามาทำเป็นพระรุ่นนี้ รุ่นย้อนยุค วัดช้างให้ปีพศสองห้าสี่สองอาจารย์นองปลุกเสกนะครับ พระรุ่นนี้หายากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น บุตรผงเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็องค์ต่อมานะครับผมองค์ต่อมา อันจะเป็นว่านแปดสิบปีหน้ากรรมการนะครับ องค์นี้จะเป็นพระที่สวยสวยมากนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปถ่ายออกมาได้แค่ไหนนะครับ องค์นี้สวยจัดนะครับ อาจจะสะท้อน ทำให้ดูยากนะครับนิดนึงนะครับผม องค์นี้เป็นพระที่สวยเวอร์นะครับ แสงขาวเลยนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นจากกรอบหรือจากอะไรสักอย่างนะครับแสงขาวเลยขึ้นมา หน้ากรรมการองค์นี้สวยนะครับ เดี๋ยวต้องลองขออนุญาตลองเทียบนะครับผม เผื่อแสงจะกดลงไปบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นแปดสิบปีนะครับองค์นี้ตะกรุดเงินสวยปี๊ดเลยนะครับ องค์ต่อไปเดี๋ยวนะครับค่อยมาว่ากันองค์ต่อไปนี้ก็จะเป็นบัวรอบนะครับ วัดช้างให้ปีพศสองห้าสี่ศูนย์อันนี้จะเป็นกระไหลทองเงินนาคเขาเรียกว่า สาม เค นะครับนี้จะเป็นกรรมการนะครับผม <coughs> ตอกโค้ดเต็มนะครับพระไม่มีรูผมนำพระสวยไปเลี่ยมมา สวยจี๊ดนะครับ เงินยกซุ้ม แล้วก็อีกองค์หนึ่งอันนี้จะเป็นองค์ที่ได้มาใหม่นะครับช่วงนี้ราหูย้ายลัคนาราศีนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใด เอาไปเสริมดวงนะครับผมองค์นี้เป็นหลวงพ่อมานิตนะครับ ราหูหลวงพ่อมานิต นี่นะครับผมต้องจำลายมือให้แม่นนะครับของหลวงพ่อมานิต มันจะมีทั้งทันและไม่ทันนะครับเราต้องแม่นลายมือนะครับผม องค์นี้หลวงพ่อมานิตนะครับหลวงพ่อมานิตก็เป็นศิษย์ของอาจารย์ปิ่นนะครับผม สืบทอดต่อมานะครับตอนนี้อาจารย์ปิ่นเนี่ยเสียไปแล้วหลายปีนะครับ องค์องค์ใหญ่เขื่องๆพอสมควรนะครับองค์นี้ตัวจริงนะครับ ราหูนี้ถ้าแฝงตัวจริงนี่ก็จะเสริมดวงดีนะครับผม หลวงพ่อมานิต ราหูย้ายลัคนาราศีนะครับตุลานี้นะครับผม ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ปึ๊บ ต้องวางดีๆนะครับเพราะมีพระเลี่ยมทอง โชว์ วันนี้ก็ นี่นะครับ ห้าองค์ที่ไปเลี่ยมมาล่าสุดนะครับผม ก็ช่องก็จะเออมีทั้งพระเลี่ยมเงินเลี่ยมทองเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมเปล่านะครับ องค์ไหนเช่าแล้วอยากจะฝากเลี่ยมอะไรก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหา ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆจะชอบแบบไหนนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นแนะนำองค์ทองคำองค์นี้นะครับด้วยนะครับผมก็เอ่อขอขอบพระคุณนะครับคุณน้าผู้หญิงนะครับทางกรุงเทพมากนะครับที่ว่าให้ความไว้เนื้อเชื่อใจผมนะครับผมในการเช่าพระผมก็เยอะแล้วนะครับแล้วก็ฝากเลี่ยมด้วยนะครับให้เงินมาก่อนด้วยนะครับผม ก็คุณน้าบอกว่าไว้ใจนะครับผมก็ชื่นใจนะครับผมขอขอบพระคุณนะครับในความไว้เนื้อเชื่อใจ ก็ผมเป็นแบบตรงๆนะครับไม่กระล่อนปิ้นป้อนนะครับผม ทองทุกอย่างอะไรนี่ก็ ดีหมดนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเลี่ยมนะครับตามนี้ ก็นะครับ มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ